ที่เขายังวนเวียนกับคุณเนี่ย เพราะคุณสำคัญ หรือว่าคุณเป็นเพียงแค่ที่พักใจสำหรับเขาคะ จากคำถามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามนี้กันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะนี่คือพลังงานรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่กันค่ะว่า ไอ้การที่เขาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณอะสำคัญสำหรับเขามากๆหรือมันเป็นเพราะว่าคุณอะ คือความเคยชินคือที่พักใจสำหรับเขาคะ ขอดูสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดูหน่อยเนาะ ใบแรกไพ่มันขึ้น8ดาบ คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดเนาะ คุณดูอึดอัดกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ในเวลาเนี้ย มันเป็นลักษณะของคำว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดูเหมือนว่า ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในความต้องการความคิดของตัวเองนะคะแต่ในขณะเดียวกันตัวเขาในมุมมองของคุณเนี่ยดูอีโก้ ดูแบบเอาแต่ความคิดเอาแต่ใจเอาแต่ สิ่งที่เขาต้องการน่ะ เหมือนเขาไม่ได้เคยมองเห็นในความรู้สึกของคุณเลย หลายๆครั้งอ่ะคุณเลือกในการที่จะ ปล่อยความน้อยใจบางอย่างออกอ่ะแล้วก็เลือกในการอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้อะค่ะ คือคุณคาดหวังนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เขาจะ เห็นคุณค่าของคุณ สักวันหนึ่งเขาจะสำนึกในสิ่งที่ เขาทำกับคุณได้ ความสัมพันธ์ในจุดนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่หลายๆครั้งนะคะคุณอยากจบคุณอยากเดินหน้า แต่ ทุกครั้งที่คุณเลือกในการจบหรือเดินหน้าเนี่ย เขาวนเวียน แต่ก็ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆมันดีขึ้นเลยอ่ะ มันเป็นการวนเวียนที่ไม่พัฒนาไปไหนอ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดมากๆเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ขอดูหน่อยนะคะว่าไอ้การที่เขาวนเวียนอยู่แบบนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่า เขา มองว่าคุณสำคัญ หรือ คุณเป็นแค่ความเคยชินและที่พักใจสำหรับเขาคะ ขอดูความคิดของเขาหน่อยค่ะว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องของคุณ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้นราชาถือดาบ คือคนคนนี้เนี่ย เขาอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมานะคะ เขาไม่ได้ต้องการความรักที่มันแบบจริงจังหรือต้องการใน part ของการแบบอะไรกับเรื่องของความสัมพันธ์ขนาดนั้นน่ะ เบื่อหน่ายแต่ก็อยากจะมีใครสักคน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาต้องการในเวลาเนี้ยคือต้องการมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนเป็นคนที่ไม่ได้หายไปจากชีวิตของเขาแล้ว เขาคิดอยากจะมีอนาคตกับคุณบ้างไหมคะคนคนนี้ เนี่ยคือสิ่งที่คุณกับเขาทะเลาะกันมาโดยตลอดเพราะเขาไม่ได้มองอนาคตกับคุณ เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันสบายใจเขา และทำให้เขา อยู่ได้อะคือมันเป็นฟีลแบบ เขาต้องการแค่ใครสักคนน่ะแต่ไม่ต้องการรับผิดชอบความรู้สึกของใคร เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้คำว่าเขาก็เห็นแก่ตัวในมุมของเขาอะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าเขาอะมีใจให้กับคุณบ้างไหมคนคนนี้ มันไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็ผูกพันนะ ผูกพันแต่ไม่ได้เต็มร้อย เพราะฉะนั้นในความรู้สึกเนี่ยมันก็เลยขัดแย้งกัน ฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณก็ดีกับเขานะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะรับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ไม่อยากจะอะไรมากมายไม่อยากจะพยายามอะไรทั้งนั้นอยากจะทำทุกอย่างตามความต้องการของตัวเองคืออยู่กันแบบชิลๆไม่ต้องการรับผิดชอบความรู้สึกของใครทั้งนั้นนี่คือสิ่งที่เขาคิดและต้องการทีนี้ขอถามหน่อยค่ะว่า ความสัมพันธ์ในการวนเวียนกันเนี่ยมันจะวนเวียนอีกนานแค่ไหนคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณน่ะจะตื่นรู้ ย้ำคำนี้เลยนะ ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะตื่นรู้ เขาอะมองว่าคุณน่ะคือความเคยชินในชีวิตเขา คือที่พักใจ เพราะคนคนนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าโอเคคุณอยู่ตรงนี้แล้วนะคุณดูพลังงานไพ่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้ว่าโอเคคุณอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้ไปไหน เขาก็จะเริ่ม ทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือมองหาคนใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆคือ เขาต้องการแค่ให้คุณอยู่ในตำแหน่งเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า เขาอะรู้สึกผูกพันกับคุณจริงแต่เขาก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณไงคะ สุดท้ายแล้วคุณซ้ำวนเวียนกับการเสียใจวนลูปไม่จบไม่สิ้นเลยค่ะ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณไหมคะ คู่กรรมตะโกนถึงดาวอังคารเลยค่ะ เนี่ยคุณดูนะ คุณเอาอะไรมาคิดว่ามันคือคู่จริงเหรอคะ ทั้งที่มันเจ็บปวดขนาดเนี้ย จะหลอกตัวเองจนถึงเมื่อไหร่ว่าความเจ็บปวดนี้มันคือการเติบโตคุณไม่ได้เติบโตไปไหนเลยค่ะคุณยังดักดานอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนนี้เป็นคู่ของคุณไหมไม่ใช่คู่ค่ะเป็นเพียงกรรมเป็นเพียงบทเรียนที่ทำให้คุณเติบโตถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตื่นรู้และเข้าใจตัวเอง คุณตัดคุณจบ คุณเลือกเอาหัวใจของคุณเนี่ยไปวางในมือของคนที่เห็นคุณค่า ความรักของคุณจะมีค่านะคะตัวตนของคุณจะมีค่า เพราะฉะนั้นแล้วอะ เลือกอะไรอะค่ะ เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง อย่าอยู่และอย่าพยายามในบางสิ่งที่มันไม่ได้ เขาเรียกว่าสอดคล้องกับการเติบโตของคุณเลย คุณก็รู้ในใจลึกๆว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็อยู่อย่างนี้ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้น จะกอดมันไว้ ให้มันทรมานคุณเล่นๆอีกนานแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนั่นแหละค่ะ